มาแล้วค่ะ ขนมปัง นี่ก็ อ่า เห็ดค่ะ เห็ดตุ๋น ตุ๋นแล้วก็อบค่ะ กินไปแล้วเมื่อกลางวัน แต่กินกับข้าว ไม่ค่อยเท่าไหร่ ต้องรอรอขนมปังอะค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> เป็นฝรั่งเกิ่งเมืองเกิ่งเนาะ <laughs> วันนี้ก็สบายสบายเจ้า เพราะว่าอากาศโปร่ง บ่มืดฟ้ามืดฝน ถ้ามืดฟ้ามืดฝนเอาแล้วเนอะ อ่า เนี่ยเจ้า สุมาเจ้าตีนเนี่ย ต้องต้องปกเปิ้นไว้ ให้เปิ้นอุ่น บ่ได้ให้ได้ลม ได้ลมบ่ได้เลยเจ้า <laughs> วันนี้ก็ยังแขวนหน่อย คนเฮานี่มันวอกนักเนาะ <laughs> เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวก็ว่าฮ้อน เดี๋ยวก็ว่าเย็น โอเคเจ้า กินข้าวแลงก่อนเนอะ <laughs>